สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับปิ๊กอีกแล้วนะครับ กับช่อง PICKURHEART Channel นะครับผมวันนี้ปิ๊กจะเอาสารสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกและก็การย้ายกระถางบอนสีใหม่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยบอนสีที่เราซื้อมาต้นเล็กๆนะครับ เริ่มโตดีแล้วครับผมแล้วก็ดินในกระถางเริ่มลดลงแล้วนะครับ วันนี้ปิ๊กก็จะมาย้ายกระถางต้นเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ มาเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ จุดสังเกตในการเปลี่ยนกระถางของต้นบอนสีก็คือ 1ใบที่งอกออกมาของบอนสีเริ่มเล็กลงนะครับ แสดงว่าแร่ธาตุอาหารในดินเริ่มน้อยลงแล้ว มันก็จะผลิตใบใหม่ออกมาเล็กลง ซึ่งปกติเนี่ยต้นบอนสีที่มีดินที่สมบูรณ์เนี่ยจะผลิตใบใหม่ออกมาที่ใหญ่กว่าใบเดิมนะครับ ข้อที่ 2 ลักษณะที่บอกว่าควรเปลี่ยนกระถางแล้ว คือเห็นรากโผล่ออกมาเต็มเลยครับ เต็มทั้งด้านหน้าและด้านล่างเลยนะครับ ซึ่งก็บอกว่าต้นไม้เนี่ยเจริญดีมากเลยอาจจะคับกระถางแล้วนะครับ ข้อที่ 3 ดินที่เราปลูกเนี่ยครับเผยให้เห็นถึงบริเวณก้านใบนะครับ ที่ต่อกับจอมนะครับผมนั่นก็หมายความว่าดินของท่านอาจจะถูกชะล้างหรือถูกรดน้ำไปมากแล้ว จนปริมาณดินก็มีการย่อยลงไปแล้วนะครับ อันนี้ดินที่เราปลูกส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินใบก้ามปูใช่ไหมครับ ดินพวกนี้ถ้าไม่ได้ผ่านการหมักมาก่อนเนี่ยก็จะมีการย่อยสลายไปตามกาลเวลานะดังนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนดินกันใหม่นะครับ อันนี้ต้นกล้าที่เราเอามาก็จะเป็นต้นชายชน ต้นอสงไขยนะครับ แล้วก็ต้นพรหมพิมานนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเปลี่ยนสามกระถางนี้กันครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยสูตรดินว่าทำยังไงให้ต้นไม้โตเร็วใบงามแล้วก็รากแข็งแรงครับ ตามปิ๊กมาดูกันนะครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่วันนี้เราจะมาเตรียมกันนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ ดินหลักๆเลยก็คือจะเป็นดินใบก้ามปูนะครับผมบางคนถ้าซื้อดินมาแล้วเนี่ยมันมีลักษณะหยาบเกินไปนะครับ หรือว่ามีเศษไม้ปนมาเยอะเนี่ยให้เพื่อนใช้ตะแกรงร่อนก่อนนะครับ ตะแกรงร่อนเทดินลงไปแล้วก็ร่อนๆเลยนะครับผมก็ได้ดินที่ละเอียดขึ้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ดินที่ขายกันปัจจุบันเนี่ยจะมีใบก้ามปูที่น้อยมากๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะหาใบก้ามปูมาเสริมนะครับผมแต่ใบก้ามปูสดๆเนี่ยก็อาจจะมีความร้อนสูง เพื่อนๆอาจจะเอามาหมักกับน้ำ EM นะครับผสมน้ำ1:100ครับผมแล้วก็รดน้ำไปในใบก้ามปูที่เราไปเก็บมานะครับสัก3 เดือนเราถึงเอามาใช้ได้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาขนาดนั้นครับต้องรีบปลูกเลยเนี่ยแนะนำให้ซื้อดินถุงใบก้ามปูมาก็ได้ครับซึ่งอาจจะมีแร่ธาตุที่สมบูรณ์อยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะมีใบก้ามปูที่ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ใบก้ามปูเราจะใช้2ส่วนนะครับผม แล้วก็ส่วนประกอบอื่นที่ปิ๊กนำมาใช้นะครับ เนื่องจากที่บ้านเนี่ยจะปลูกต้นฟิโลเดนดอนซะเยอะนะครับอย่างต้นนี้ก็เป็นฟิโลเดนดอนแม็กซิมัมนะครับ ที่หลักข้างหลังก็ได้เป็นสวนต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับผม เราก็จะมีการประยุกต์นะครับ เอาดินที่เราใช้ปลูกเนี่ยมาลองปรับสูตรดินดูนะครับเผื่อต้นไม้จะได้งดงามมากขึ้นนะครับ สูตรแรกที่เรามาใช้ผสมกับดินใบก้ามปูก็คือ อันนี้จะเป็น ดิน ดินญี่ปุ่นนะครับอะคาดามะนะครับผมอันนี้เนี่ยถ้าปกติแล้วมันจะเป็นดินที่ก้อนเม็ดใหญ่ประมาณสัก 3-5 มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าถ้าเรามาใช้กับการปลูกบอนสีปิกว่าถ้ามันดินมันก้อนใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้ดินร่วนมากขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรใช้ดินที่ร่วนมากเกินไปนะครับเพราะว่าบอนสีเนี่ยเป็นพืชที่มันชอบชื้นชอบแฉะใช่ไหมครับ นั้นเราก็จะเอาไป ทำให้มันละเอียดก่อนนะครับมันก็จะเป็นผงๆอย่างนี้นะครับผมเอาไปทำให้มันละเอียดก่อนนะครับ นมผงอย่างนี้นะครับคล้ายโอวัลตินเลยนะฮะอันนี้ ก็เป็นดินญี่ปุ่นนะครับเอาไปปั่นให้ละเอียดก่อนนะครับ สูตรต่อไปที่เราจะใช้ก็คือ ตัวเพอร์ไลท์นะครับผม เพอร์ไลท์เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นหินภูเขาไฟอย่างหนึ่งนะครับซึ่งประกอบด้วยแร่ซิลิก้าเป็นหลักแล้วก็มีอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธาตุอาหารชั้นดีให้กับต้นไม้เราครับผมถ้าอยู่ในฟอร์มปกติของตัวเพอร์ไลท์เนี่ยครับก็จะพบว่าเพอร์ไลท์มันมีเป็นก้อนขนาด 3-5 มิลลิเมตรแล้วก็น้ำหนักเบาสีขาวนะครับเวลาที่เราเอามาบดเนี่ยในปริมาณที่เท่ากันมันก็จะเหลือเป็นผงเล็กๆขนาดนี้ครับผม อย่างที่3ที่เราเอาผสมลงไปด้วยนะครับก็จะเป็นเวอร์มิคูไลท์ครับ เวอร์มิคูไลท์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคเป็นผงสีทองๆครับผสมลงไปด้วยนะครับเอาไปปั่นให้ละเอียดนะครับ อย่างที่4ครับผม เราก็จะเพิ่มแคลเซียมให้ต้นไม้นะครับหรือเพื่อนๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าที่บ้านเนี่ยผมจะกินไข่ลวกบ่อยครับ ก็เลยจะเก็บเปลือกไข่ไว้นะครับเอามาบด เป็นสูตรผสมหนึ่งครับผม อันนี้เปลือกไข่ถ้าดีเราฆ่าเชื้อโดยการเอาไปเวฟนะครับมันก็จะทำให้เปลือกไข่เนี่ยสะอาดนะครับอันนี้เราก็เอาเปลือกไข่ไปเวฟเรียบร้อยแล้วก็เอามาบดให้ละเอียดนะครับผมทุกอย่างต้องบดให้ละเอียดเพราะว่าถ้าไม่ละเอียดเนี่ยมันจะทำให้เกิดช่องว่างมากในดินนะครับแล้วทำให้เกิด หัวบอนสีเราไม่ค่อยชื้นนะครับมันจะเกิด เราต้องการให้บอนสีเราชื้นมากนะครับเราก็จะบดองค์ประกอบต่างๆให้ละเอียด อย่างที่5ครับขาดไม่ได้เลยนะครับ บอนสีจะเป็นพืชที่ชอบ ปุ๋ยจากขี้สัตว์นะครับเพื่อนๆอาจจะใช้ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ นี่ปุ๋ยขี้ไก่นะ ก็จะมีส่วนประกอบที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าแนะนำก็คือเราไปซื้อขี้ไก่ไก่ไข่นะครับ มันจะมีขี้ไก่อยู่2แบบนะครับผมระหว่างขี้ไก่ไข่กับขี้ไก่พันธุ์นะครับ ขี้ไก่พันธุ์ก็คือเป็นไก่กินเนื้อนะครับผมก็จะมีปนเปื้อนด้วยขนหรือว่าอุจจาระมันหรือว่าอะไรเยอะแยะนะครับมันก็จะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นขี้ไก่ไข่เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของขี้ไก่ซะเยอะนิดนึงนะครับ อาจจะมีแกลบปนมานิดหน่อยนะครับผม เราก็สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นขี้ไก่ไข่นะครับ โอเค หรือถ้าเพื่อนไม่ใช้ขี้ไก่ไข่เนี่ย เพื่อนๆจะสามารถใช้ ปุ๋ยคอกก็ได้ครับ เป็นขี้วัวก็ได้นะครับ แต่ว่าขี้วัวก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งครับ ก็คืออาจจะมีเรื่องของปนเปื้อน พวกแมลงไข่แมลงต่างๆนะครับ เวลาเราปลูกไปนานๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวหนอนออกมานะครับ เป็นพวกหนอนทรายต่างๆ นั้นถ้าเราใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยแนะนำว่าเราต้องเอาปุ๋ยคอกไปหมักก่อนนะครับผม สักประมาณ 6 เดือนนะครับ ซึ่งบางทีเราก็รอไม่ได้ใช่ไหมเราต้องปลูกบอนสีแล้ว ผมก็เลยเลือกใช้ขี้ไก่แทนครับผม เพราะว่าค่อนข้างสะอาดกว่านะครับ ต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าในดินที่เราเอามาเนี่ยครับ มันอาจจะปนเปื้อนด้วยแมลงหรือ ไข่แมลงที่อยู่ในดินเราก็จะใช้ตัวนี้ครับ นี่เลย stargle G นะครับผม ผสมมาในดินแล้วก็โรยด้านหน้าดินนะครับ อย่างสุดท้ายครับก็จะเป็นนี่เลยนะ ปุ๋ยออสโมโค้ทครับ จะใช้สูตรนี้นะครับ 13 13 13 นี่เลยนะ จริงๆแล้วเขาแนะนำให้ใช้ทุก 3 เดือนนะครับ แต่ว่าต้นบอนสีเราเนี่ยเป็นไม้ที่ให้สีสวยใช่ไหมครับ ถ้าให้ปุ๋ยพวกนี้มากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ก้านใบยืดทรงเสีย แล้วก็สีบางทีอาจจะ ซีดไปได้นะครับ ดังนั้นเราควรให้แต่พอดีครับ ไม่ควรให้เยอะเกินไปนะครับ และไม่ควรให้ปุ๋ยเนี่ยชิดโคนต้นเกินไปนะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเวลาที่มันอยู่ใกล้โคนต้นไม้อ่อนๆเนี่ยอาจจะทำให้ต้นแพ้ปุ๋ยได้ อาจจะเกิดมีความเป็นกรดกัดต้นได้ทำให้ต้นเน่านะครับ แล้วเพื่อนๆต้องระมัดระวังในการใส่ปุ๋ยออสโมโค้ทไม่ใส่มากเกินไปครับผม อันนี้นะครับ หรือใส่ปริมาณน้อยๆปนๆกับดินได้ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่บอนสีเนี่ย จะมีธาตุอาหารที่สมบูรณ์อยู่ในดินอยู่แล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็จะมาผสมดินกันนะครับว่า เราจะผสมยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมกันครับ โอ้ลืมบอกไปวิธีการเลือกกระถางนะครับ ถ้าดีที่สุดเนี่ยเพื่อนควรจะเลือกกระถางดินเผานะครับผม กระถางดินเผาเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันจะมีชั้นหินที่มีรูพรุนนะครับ จะระบายอากาศได้ดี เก็บความชื้นได้ดี แล้วก็ จะค่อนข้างเย็นนะครับ บอนสีเนี่ยจะชอบกระถางดินเผามากๆ ถ้าเพื่อนๆเตรียมกระถางดินเผาได้นะครับ ควรปลูกบอนสีด้วยกระถางดินเผาต้นก็จะงาม แล้วก็จะช่วยลดทำให้กระถางมันไม่ร้อนเกินไปนะครับผม แนะนำกระถางดินเผา แต่ถ้าหากระถางไม่ได้ก็ใช้กระถางพลาสติกปกตินี่แหละครับ อันนี้เราก็เตรียมดินมาเลยนะฮะ เตรียมดิน เป็นดินใบก้ามปูนะครับ ซื้อจากร้านขาย ต้นไม้ทั่วไปนะฮะ ถ้าเราเห็นว่ามันมีพวกเศษไม้เศษอะไรเยอะ เราก็เอามากรองก่อนนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ กรอง เราก็จะได้เศษอุกกาบาตนำมานะครับผม บางทีมันก็จะปนเศษพวกนี้มาเพียบครับ ก็ได้เป็นใบก้ามปูซะเพียวๆนะครับ ช่วงนี้เราก็ได้จังหวะออกกำลังกายไปด้วยนะครับ บริหารเอว เราก็จะเห็นว่ามีเศษดินที่มัน อาจจะทำให้ต้นไม้เนี่ยมันมีช่องว่างในดินมากเกินไปนะครับ มันจะทำให้เกิด ต้นไม้มันไม่ชื้นพอสมควรนะครับ เราก็จะแยกมันออกมา มันก็จะเป็นดินที่ก้อนหินใหญ่ๆ มันก็จะมีบางส่วนที่เป็นดินใบก้ามปูปนๆมานะครับ เราจะแยกทีหนึ่ง ดินจะพอไหมนะ น่าจะพอนะครับ อันนี้เราเปลี่ยน3กระถาง แล้วก็เศษใบไม้อะไรพวกนี้ก็ใส่ได้นะครับ พอท้ายที่สุดมันก็จะย่อยนะครับ ใส่ไป โอเค เศษนี่เอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะผสม อย่างต่อไปจะเป็นดินญี่ปุ่นที่เราเอาไปปั่นแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงละเอียดเลยนะครับ ผสมทีละน้อยๆก็ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังได้ ก็จะใส่แค่ครึ่งเดียวก่อนนะ เดี๋ยวสูตรเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวปิ๊กจะจดไว้ให้ว่าผสมอย่างละเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ดินนุ่มมากเลยครับเนี่ย ไม่ค่อยมีตะกอนเท่าไหร่นะครับ นี้ นี่ดินนุ่มมากๆครับ โอเค ต่อไปเราจะมาใส่เพอร์ไลท์กันนะครับ เพอร์ไลท์เหมือนแป้งมันเลยนะครับ ใส่เพอร์ไลท์ประมาณนึงครับ คราวนี้ดินเราเหมือนทาแป้งเลยนะครับเนี่ย ดินเราจะขาวๆ มีปนๆขาวๆนิดนึง อันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีเพอร์ไลท์ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพอร์ไลท์สำหรับพอที่บ้านเนี่ยก็คือจะปลูกต้นพวกกลุ่มมอนสเตอร่าฟิโลเดนดรอนเยอะครับ เราก็จะ ใช้ดินพวกนี้ลองประยุกต์ใช้ดูนะครับ แล้วดูว่ามันจะสวยหรือเปล่า หรือว่ามันจะตายหรือเปล่าเนาะต้นนี้ แต่ว่าเคยปลูกแล้วครับ เพอร์ไลท์ก็ช่วยอุ้มน้ำได้ดีนะครับ นี่ดินเนียนนุ่ม อันนี้คือตัวที่3นะครับ อันนี้จะเป็น เวอร์มิคูไลท์ครับผม เวอร์มิคูไลท์ ก็ใส่ประมาณนึงครับ ประมาณครึ่งถ้วยครับผม เหลือไว้เผื่อเราต้องมาผสมดินใหม่นะ อันนี้จะเป็นเวอร์มิคูไลท์นะครับ สีทองเลยครับผม ก็จะช่วยเพิ่มความชื้นในดินนะครับ นี่เนาะ ก็จะเป็นผงวาวๆอย่างนี้นะครับ ต้นไม้เราต้องกินอร่อยแน่ๆเลย ตอนนี้คือความรู้สึกเหมือน นุ่มๆมากเลยนะครับ เหมือน อยู่บนกองทรายนะครับผม นุ่มๆนุ่มๆ ต่อไปสูตรเด็ดของสวนเราครับ เราจะใช้เป็นเปลือกไข่ที่ไปปั่นละเอียดนะครับผม นี่เลย ถ้าเพื่อนกลัวเชื้อโรคในเปลือกไข่นี้เอาไปเวฟก่อนนะครับ เปลือกไข่นี่ดีนะครับ มีแคลเซียมนะฮะ มีฟอสฟอรัส แล้วก็แถมยังถ้าเราเอาโรยไว้หน้ากระถางเนี่ย ก็จะกันพวกหอยทากได้ด้วยนะครับ เพราะว่าหอยพวกใบบอนสีเนี่ยจะเป็นอาหารอันอร่อยของหอยทากเลยนะครับ ใส่เยอะได้เลยครับ ไม่ค่อยมีพิษมีภัยนะครับ สารจากธรรมชาติ นะเราใส่เปลือกไข่ไปเลยนะ ตอนนี้ดินสีสวยมากเลยครับ โอเค ต่อไปเราก็จะมา ผสมนี่นะครับ อันนี้คือ ขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่ไข่นะครับ เราผสมลงไปเลยครับผม นี่ใส่ได้เลยสักประมาณครึ่งถ้วยนะครับ ขี้ไก่ก็จะมีกลิ่นนิดนึงครับ แต่ว่าไม่ได้รุนแรงนะครับ อันนี้นอกจากผมมาถ่ายรายการแล้วเนี่ย ก็ยังมี นกพิราบมากู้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 ด้วยนะครับผม เราเป็นเพื่อนกันทุกเช้านะครับ เอาละ แล้วก็ ตอนนี้ดินมันจะแห้งๆนะครับ บางคนก็อาจจะเติมน้ำไปได้ครับ เพื่อป้องกันต้นไม้ช็อกนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยจะไม่ได้เติมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาไปแช่น้ำแล้วนะฮะ มันก็จะทันกันพอดีไม่มีปัญหาอะไร นี่เรียบร้อยแล้วครับ กระถางแรกนะครับ ต้นที่เรารักที่สุดเนี่ย <laughs> ที่แล้วก็จะปลูกอยู่ในกระถางดินเผานะครับ จริงแล้วเนี่ยไอหินที่เรากองไว้เมื่อกี้นะครับ เราอย่าลืมนะ เรามาใช้ประโยชน์ได้ เรามาใส่ข้างล่างนี่ครับ ที่มันเป็นรู เราก็ใส่มันไว้ นะ อุ้ยเอาอุกกาบาตออกมา อันนี้คือก้อนอุกกาบาตใหญ่ก็ไว้ก่อน นี่เราก็มีดินรองกระถางแล้วใช่ไหมครับ ที่เรากองมา เสร็จแล้วเราก็จะใส่สตาร์เกิลจีนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยสักเล็กน้อยครับสตาร์เกิลจีนะฮะ อันนี้ก็สตาร์เกิลจีครับ ใส่ไปเลยนะ จริงแล้ว stargle G นะครับ ถ้าเราไม่ได้มีบาดแผลอะไร แล้วก็มือเราไม่ได้เปียกน้ำมันจะไม่ค่อยดูดซึมนะครับ แล้วก็มีพิษต่ำต่อมนุษย์มากเลยครับ บางคนก็จะกังวลนะครับ กลัวมีสารพิษตกค้างอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้เราก็ไปล้างมือครับนะฮะ ไม่ต้องกังวลมากนะครับ โอเค เมื่อกี้เราเตรียมออสโมโค้ทมา อย่าลืมใส่นะครับ ใส่สักเล็กน้อยนะครับ ต้นบอนสีเราก็จะงาม นี่ใส่ประมาณนี้ครับ แค่นี้พอนะครับแล้วแต่ปริมาณดินด้วยนะ แต่เท่านี้ก็โอเคแล้วครับเนี่ย นี่นะ ช่องนี้เราก็จะอัดแบบธรรมชาตินะครับ อาจจะได้ยินเสียงสัตว์บ้าง เสียงประกาศ เสียงรถบ้างก็ เพื่อนๆก็นะ <coughs> คิดว่าเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ จะใส่ดินเข้าไปในนี้เลย สักนิดหน่อย นะครับ นะบางสูตรก็จะใส่ทรายด้วยนะครับ แต่ว่าของเราจะไม่ใส่นะครับ เรากลัวมันร่วนเกินไปนะ เราก็เคาะกระถางนิดนึง เพื่อให้ดินมันกระชับมากขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ต้นแรกที่จะได้อยู่ ก็คือต้นชายชนนะครับผม นี่คือวันที่จริงๆที่เรารับน้องมานะครับ วันที่11 เดือน 9นะครับ ก็ค่อยๆแกะนะครับผม ค่อยๆบีบๆรอบกระถางให้น้องรู้ตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆนั่นออกมาครับ นี่ ก็เห็นว่ารากถูกก้นกระถางแล้วนะฮะตรงนี้เนาะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น ดินใบก้ามปูแล้วก็กาบมะพร้าวนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ย้ายกระถางน้องมาแล้วนะ ถ้ากระถางมันอยู่ตื้นเกินไปครับ เราต้องควักดินออกมา แต่ว่าถ้าตอนรดน้ำอาจจะยุบลงได้เล็กน้อยครับ เอาดินตรงนี้ออกมาหน่อยนึงขุดหลุมขุดหลุม ใส่เข้าไปครับ โอเค ก็รีบใส่ดินนะครับผม พยายามกระทบกระเทือนด้านล่างให้น้อยที่สุดนะครับ ไม่งั้นต้นมันเนี่ยก็อาจจะขาด ค่อยๆเขี่ยดินมานะ อันนี้เราก็จะมีบทพากย์โดยนกพิราบด้วยนะครับผม อูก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 นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้เราก็ไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะรีบไปแช่น้ำ เสร็จไปหนึ่งต้นครับผม เคาะเคาะเคาะดินให้มันลงไปข้างล่างครับ ให้แน่นๆนิดนึงครับ โอเค เสร็จไปหนึ่งต้นชายชนนะครับ อ้าว ดินเราหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาเตรียมดินกันใหม่ ทำขั้นตอนเดิมเลยครับ เอาดินใบก้ามปูที่เรามีมาร่อนเหมือนเดิม บริหารเอวครับ โอเค เราก็เก็บดินก้อนใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับ ส่วนเศษใบไม้เราก็เอามาใส่เหมือนเดิมได้ครับ มันชอบใบไม้ โอเค ส่วนส่วนดินที่เหลือเราก็เอามาใส่ได้เพิ่มเลย นะ เทรวมกันเลยนะฮะ โอเค ถ้ารู้สึกว่าดินร่วนเกินไปนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาดินใบก้ามปูมาเติมเพิ่มได้อีกนะครับ บอลลอนเพิ่มได้อีกนะ ปิ๊กไปเอาดินมาเติมแป๊บหนึ่ง อันนี้เราก็มาเติมดินใบก้ามปูนิดนึงนะครับ ถ้ามันแบบร่วนกันไปครับ นี่อย่างเยอะเลย นะครับ เราก็มาร่อนดินกันใหม่ เอ๊ะเรายังเหลือเพอร์ไลท์ ใส่ไปเลย เราก็จะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องสูตรผสมเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเน้นหนักๆก็คงจะเป็นดินใบก้ามปูครับ โอ้โหเนี่ย ก้อนอุกกาบาตเพียบเลยครับ เหมือนเรามาร่อนทองนะครับวันนี้ โอเค ดินก็นุ่มเนียนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ <coughs> ใส่สตาร์เกิลจีนิดนึงครับ <coughs> ออสโมโค้ทเหมือนเดิมนะครับ ใส่เศษใบไม้ให้ต้นไม้กินหน่อยนะ ใส่เศษใบไม้เหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บ โอเคก้อนอุกกาบาตเมื่อกี้ครับ เราสามารถมาใส่ในกระถางได้นะครับลองก้นกระถาง ดินใบก้ามปูบางทีมันมีเมล็ดพืชมาได้นะครับเราต้องแยกเมล็ดพืชออกไปด้วยนะ อันนี้ต้นต่อไปก็คือพรหมพิมานครับผมพรหมพิมาน อายุประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ต้นนี้เลย ค่อยๆแกะนะครับผม ค่อยๆอย่างนี้นะ ค่อยๆค่อยๆโอเค อันนี้ยังไม่ค่อยเห็นรากเท่าไหร่ แต่ว่า ดินข้างล่างโอเคเลยครับ ค่อนข้างร่วนดีครับ อันนี้ก็จะสูงกันไปหน่อยนึงครับ เหมือนเดิมครับผม กวักดินเจาะรูให้มัน กวักดินออกมา <coughs> เคาะเคาะเคาะนะครับ แต่ตอนรดน้ำเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าดินมันจะพูนเกินไปนะครับ มันจะลงไปอีกนะครับ เราก็ใส่ดินพูนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าดินเราแห้งครับ แต่เราจะรดน้ำอีกทีนึง โอเค ปัก แท็กต้นไม้นะครับ เสร็จไปอีกต้นครับผม นี่ ต้นสุดท้ายแล้วครับ นี่จะเป็นอสงไขยนะครับ เหมือนเดิมครับ <coughs> ดินก้อนที่เรา นั่นไว้เป็นก้อนอุกกาบาตแล้วก็มาใส่ก้นกระถางเหมือนเดิม ประมาณนี้ นะครับ ดินที่เราเตรียมไว้ใส่เข้ามาเลย ประมาณนี้ เคาะ กระถางที่3เราก็จะเร็วนิดนึงนะครับ เพราะเราคล่องแล้ว อันนี้ลากมาถึงก้นกระถางแล้วครับ ต้นนี้ดีนะครับ รีบใส่ดินเลยครับ อย่าได้ช้า หลังจากเราพาต้นบอนสีที่เราเปลี่ยนกระถางเนี่ยไปรดน้ำให้ฉ่ำแล้วนะครับผมเราก็มาเติมน้ำรองกระถางครับควรจะให้มีความสูงประมาณ1 ใน 5 ของกระถางนะครับเพื่อนๆ นะครับแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการเปลี่ยนแปลงครับผมเช่นบางทีเราให้ปุ๋ยเยอะเกินไปเนี่ยใบมันก็อาจจะเหี่ยวตกได้นะครับอันนี้ต้องรีบรื้อมาเปลี่ยนกระถางล้างดินโดยด่วนเลยครับผมตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวอีกสัก1 เดือนปิ๊กจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าต้นบอนสีที่ปิ๊กใช้ดินสูตรนี้เนี่ยมันจะกลับมาสวยงามใบงาม รากเดินดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอีก1 เดือนปิ๊กจะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับผม สำหรับ EP นี้ปิ๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและกด Subscribe EP หน้ามีอะไรน่าติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ